สวัสดีจ้า ทักทายสบายดีจ้า สาวสว่างคนอีสานมาอีกแล้วจ้า พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะจ้าเนาะ เป็นเช้าอีกมื้อหนึ่งแล้ว วันพุธจ้า มื้อนี้วันพุธ อากาศก็แจ่มใสอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ พี่น้องเนาะ อากาศสดชื่นสดใสเด้มื้อนี้ สองคุณยายก็บ่ทันได้ตื่น นอน พากันนอนพักอยู่เก็บแผล เหมือนเก่าเช่นเดิมจ้า จี่ข้าวจี่ให้คุณยายอยู่จ้า พี่น้องเอ้ย พี่น้อง คุณแม่ชีกัน อันมีอาการเจ็บตาอยู่ เพิ่นเอาซิลิโคนออกจากจมูกให้ ก็เลยปวด ก็เลยปวดระบม ผู้เฒ่าเนาะ โอ้ย สาวสว่างกำลังจี่ข้าวจี่อยู่นี่ จี่ทาไข่ไว้ถ่าคุณยาย ยาย คุณแม่ชีก็กินบ่ได้ เจ็บแข้ว ชีวิต <laughs> ชีวิตแบบพื้นบ้านเนาะ เนาะจ้ะเนาะ อันมื้อนี้การพี่น้องการโทรมาว่าอันพ่อใหญ่นะจ้า เพิ่นเป็นอ้ายของ เป็นลูกพี่ลูกน้องของพ่อ ของแม่สาวสว่างนะ สิเอิ้นก็เอิ้นนั่น เอิ้นนั่น ตาทวดนะ พ่อใหญ่ เอิ้นพ่อใหญ่ ลาวอยู่อันตำบลป่าโหล วาริชภูมิ เพิ่นก็เสียชีวิตจ้า ชรา สิแม่น 88 นี่ล่ะจ้า อายุก็ได้ ก็ขอแสดงความเสียใจนำนะจ้าเนาะ อัน ก็สองคุณยายนี่ก็สิแม่นไปบ่ได้ดอก ก็สิได้ซอยเพิ่นนั่นล่ะ ก็สิได้ซอยทำบุญนั่นล่ะจ้า ก็มีแต่ลูกแต่หลานนั่นล่ะไป สองคุณยายนี่ก็ไปบ่ได้ดอก มันก็บ่สำบายเนาะจ้ะเนาะ ไปยากมายากอยู่ ไปงานขาวดำก็ได้ ก็สิมีลูกหลานนั่นล่ะซอยกัน สาวสว่างมื้อนี้ก็สิลาบปลาที่ซื้อมื้อนั่นละ พอได้จ้ำ พอได้ให้คุณยายจ้ำ <laughs> ขั่วเฮ็ดคือป่นนี่นะจ้า ขั่วเฮ็ดคือป่น เอาเนื้อมันสับๆ แล้วก็ นี่ก็ตัวปลานี่ ตัวปลานี่ ตัวปลาที่เฮาอันนั้นเนื้อมันออกแล้วนะจ้า ที่เฮาเลาะเนื้อออกแล้ว เฮาก็ต้มไว้ นี่เนื้อปลานี่เนื้อปลา อุดีๆ แล้วเฮาก็ใส่อันเครื่องหอม พริกข้าวคั่วหัวหอมนะจ๊ะเนาะ นี่การ นี่ก็ปูจ้า กะปู วานนี้ไปอำเภอพรรณามา ก็เลยซื้อกะปูมา นี่ก็กับข้าว อุ่นกับข้าวเก่ากินกับแด่ แล้วก็มีไข่ต้มจ้า อาหารพื้นบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ บ่มีหยังหลายดอก ก็มีข้าวสวย <laughs> วิถีชีวิตเนาะจ้าเนาะ เป็นจั่งใดกันแน่เนาะพี่น้องเฮานี่เนาะ ได้หยังกินแน่เนาะจ้า เช้ามื้อนี้ นี่ก็ข้าวจี่จ้า <laughs> อ้าว พี่แหม่ม เป็นยังไงบ้าง ฮะ เพิ่นอยู่ไหม
ถ่ายเสร็จยัง
ยัง เพิ่นอยู่ไหม
อยู่
เอาได้ไหมเสื้อน่ะ
เดี๋ยวพูด ถ่ายที่ถ่ายที่ถ่าย
เอาก็พูดเลยไม่เป็นไร เพิ่นว่ายังไง
อ๋อ พูดในโทรศัพท์บอ
เพิ่นว่ายังไงจ๊ะ เอาไปเอาเสื้อพี่น้อง อันมื้ออื่นสิได้ไปเวียก มื้ออื่น มื้อฮื้อสิ มื้ออื่นนี่ไปเวียกเจ้าของ มื้อฮื้อไปเวียก ไปเวียกอันจิตอาสานะจ้ะ เพิ่นนั่น หัวหน้าชุมชนเพิ่นให้สั่งเสื้อก็เลยสิได้หาเสื้อมาใส่ อันพี่จิตอาสานำกันเพิ่นก็มาแต่หาเท่าแต่ อันเพิ่นมาเที่ยวหาฉันประจำละจ้าพี่แหม่ม อยู่อันหมู่เดียวกันนี่ละ อันก็เลยถามเพิ่นเพิ่นไปเอาเพิ่นไปอันเอาเสื้อเพิ่นไปได้เสื้อมาแล้วเลยว่าได้บ่เสื้อสาวสว่างสั่งนำกันกับเพิ่นไว้ <laughs> นี่แหละเนาะจ้าเนาะ
ที่ย่าน ป่านแกงเราอยากแกงใส่บักฟัก
ใช่แล้วอันพี่น้องเอ้ย กะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม สาวสว่างคนอีสานก็ได้ กะ นี่ละชีวิตเรียบง่าย บ่ได้มีหยังดอกบ่ได้มีหยังหวือหวาปานใด เนาะจ้ะเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมก็ได้สาวสว่างคนอีสานกะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้า เอา ก็สิได้หาข้าวจี่ให้คุณยายกิน กะเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกะหลากหลายกินเนาะผู้เฒ่า <coughs> อยากคิดอยากกินอะไรก็เฮ็ดสู่เพิ่นกินจ้า <laughs> จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณจ้าที่เขามาให้กำลังใจมื้อนี้กะ ขอบคุณค่ะ